สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ ผมสุขเกษมกู๊ดทอล์กสุขเกษมพูดดีมีคุณธรรมเตือนใจครับ วันนี้ จะบอกว่าใครอยากที่จะมีโชคมีลาภนะครับ แล้วอยากมีทรัพย์สินเงินทองไม่รั่วไหลครับ ให้รักษาศีลห้าครับ แล้วก็ทำสมาธิแผ่เมตตานะครับ แล้วก็มีการให้ทานด้วย เอ๊ะแล้วทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ก็เพราะว่าเมื่อท่านเนี่ยมีใจที่ไม่เบียดเบียนอะไรใครแล้วเนี่ยมันจะเปิดทางโล่งโปร่งสบายครับ เวลาที่ทำกรรมดีเอาไว้เนี่ยมันก็จะหลั่งไหลเข้ามา แล้วก็อีกทั้งตัวท่านเองก็เป็นผู้ที่รักษาใจเป็นปกติได้ และตั้งแต่วันเนี้ย ท่านสามารถที่จะทำรักษาศีลเนี่ยเจริญภาวนาอบรมจิตใจเนี่ยต่อไปได้ตลอดจนวันสุดท้ายของการสิ้นลมเลยนะครับ แต่ว่าท่านจะต้องเป็นคนที่ต้องยอมรับเรื่องกฎแห่งกรรมก่อนนะครับ ว่าไอ้ที่บางทีลาภยังไม่มาเนี่ยเพราะว่าเราเคยทำกรรมไว้บางอย่างที่มันยังติดขัดอยู่ คือแต่ตอนเนี้ยเราทำดีแล้ว อนาคตท่านรวยแน่นอนเลย เมื่อมีทำทานรักษาศีลทำสมาธิแผ่เมตตาแล้วก็ อบรมจิตใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเกิดมันยังไม่ดีอดทนรอไปก่อนนะครับแสดงว่ากรรมเก่ายังเข้ามาอยู่นะ แล้วก็อีกอันนึงอันที่สองนะครับ หากว่าไหนๆก็รักษาศีลแล้วนะ อันนี้ก็สามารถที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่รู้จักให้ทานให้เป็นนิสัย เวลาถ้าเกิดเราไม่มีของให้เราไม่พร้อมให้เราก็เห็นใครที่เขาทำความดีก็อนุโมทนาในการให้ของเขาได้นะครับ อันนี้ต้องมีไว้ในใจแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็เล่าถึงสองเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ขอให้ท่านทุกคนเนี่ยรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยให้ได้นะครับ เวลาทุกคนก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงเวลามันคอยกัดกินไปเรื่อยนะครับ เพราะงั้นถ้าไม่รักษาศีลไว้เป็นเหมือนกับเป็นทรัพย์วันนี้ถ้าใครอยากรวยเขาคนไหนไม่รวยมีตังค์เนี่ยเขาสามารถที่จะซื้ออะไรก็ได้ถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าท่านเนี่ยอยากมีรวยในภายภาคหน้าวันนี้ต้องเริ่มรักษาศีลให้ทานแล้วก็ทำสมาธิแผ่เมตตาไว้เลยนะครับ เห็นใครทำความดีอนุโมทนาเลยครับตามที่เขาที่แล้วบอกไว้ วันนี้สุขเกษมกู๊ดทอล์กสุขเกษมพูดดีมีคุณธรรมเตือนใจขอจบเพียงเท่านี้ขอทุกคนทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความสุขแข็งแรงทุกคนครับ สวัสดีครับ ก่อนจากไปผมสุขเกษมรักทุกคนเสมอครับ สวัสดีครับ